กุหลาบอีกมากมายแทนใจเราชาวกรมประชาสัมพันธ์มอบให้กับพี่ๆทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังมอบให้กับ พี่เอของเรานะคะ
ขอเสียง เอฟ ซี พี่เอ๋หน่อยเร็ว
ตอนนี้ เอฟ ซี พี่กระเชนอย่ายอมแพ้ค่ะ และขอเสียง เอฟ ซี พี่คนหนึ่งของเรานะคะตอนนี้ เอฟ ซี พี่ดุสิตค่ะ
และรอบนี้เสียง เอฟ ซี พี่ๆผู้เกษียณด้วยครับ
เฮ้ และโอกาสต่อจากนี้ไปนะคะผู้แทนของพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์น้องๆทุกคนที่จะมาส่งพี่ๆเข้านอนด้วยความรักและความอบอุ่นกับค่ำคืนวันนี้เรียนเชิญค่ะน้องแจนของพี่ๆท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ
วันนี้พูดหลายรอบนะคะพูดตั้งแต่สหกรณ์นะตั้งแต่เงินห้าร้อยบาทสหกรณ์ก็ไปพูดมาแล้วนะคะตอนบ่ายก็มีพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่พวกเราตั้งใจทำเป็นประเพณีสำคัญก็คืองานแสดงมุทิตาจิตให้กับพี่ๆซึ่งก็เป็นทางการทางการนะคะงั้นพอถึงตอนค่ำคืนชื่องาน ปาร์ตี้ส่งพี่เข้านอนแล้วก็อยากให้มัน เป็นความรู้สึกที่ ไม่ต้องไม่ต้องยึดติดอะไรแล้วนะคะพี่ๆทุกท่านก็คือฟรีละ ทำงานมาจนหกสิบปี แบก วินัยแบกระเบียบแบกแหวกกฎเกณฑ์กติกากันมาจนเหนื่อยแล้วมันก็ได้เวลาส่งพี่เข้านอนเพื่อที่จะตื่นเช้ามาพบกับความสดใส มาเป็นกำลังใจให้น้องๆชาวกรมประชาสัมพันธ์ก็ขอยืมคำพี่ดุสิตพี่ เอแล้วก็พี่เชนเลยว่า จำไม่ได้แล้วพอพอจะส่งเข้านอนจำไม่ได้
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกแปดสิบแทนพี่ๆที่ วันที่หนึ่งตุลาก็จะเข้าบ้านกระโดดโลดเต้นได้ต่อต่อไปนี้พี่ แต่งชุดได้มากกว่าชุดนอนอีกนะคะอยากแต่งอะไรพี่แต่งเลยค่ะก็คิดว่า เราจะมีเวทีที่จะได้เจอกันในรูปแบบนี้ปีหนึ่งสองครั้งก็คือวันสถาปนากรมแล้วก็วันแสดงมุทิตาจิตคือวันเกษียณแต่ทุกๆวันก็คือวันของพวกเราทุกคนอยู่ที่ไหนมาบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับท่าน อธิบดีคนที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ท่านอภินันท์จันทรังสี ท่านรองอธิบดีทุกท่าน พี่ๆที่เป็นพลังให้เรา ซึ่งวันนี้ให้เกียรติกับกรมนะคะ มาร่วมงานดีใจมากๆเลย แล้วก็หวังว่าทุกกิจกรรมที่กรมมีก็จะได้มาเจอกันอีก แบบเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการจะแต่งชุดอะไรมาเข้ามากรมนี้ได้ทั้งหมด ก็ขอ ต้อนรับสู่ครอบครัวกรมประชาสัมพันธ์หลังเกษียณอย่างเต็มภาคภูมิค่ะครับขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ น้องแจนของพี่ๆและพี่แจนของเราท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปค่ะเราจะรวมพลังกายและใจของพี่น้องชาวกรมประชาสัมพันธ์
ครับ ทุกท่านเลยนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสอง
ตลอด
พี่น้องกรมประชาสัมพันธ์เราจะมีกันและกัน
ตลอดไป ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ขอบพระคุณท่านอธิบดีครับท่านรองอธิบดีนะครับรวมถึงพี่ๆผู้เกษียณอายุราชการและพี่ๆทุกท่านครับเชิญทุกท่านพักผ่อนด้านล่างเวทีนะครับเป็นภาพความประทับใจเหลือเกินในวันนี้ครับ อบอุ่นมากๆเหลือเกินนะครับ คิดถึงคิดถึงคิดถึง พี่จันจ๋าด้านหน้าเวทีอยู่รอได้เลยเพราะความสนุกกำลังจะเดินทางมาแล้ว
ใช่แล้ว
ไม่ต้องออกไปไหนเลย
จะต้องขอให้พี่ๆกลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่แล้วฮะ
เนื่องจากว่าการแสดงชุดนี้เตรียมการกันมาจากพี่ๆน้องๆชาวกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งกรม เรารวมตัวกันตั้งแต่ส่วนกลาง
ส่วน ส่วนกลาง
เขตหนึ่งไปจนถึงเขตแปด
จัดมาเมดเล่การแสดงชุดนี้นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นจะขออนุญาตแป๊บเดียวเนื่องจากว่าเราอยากให้พี่ๆได้เห็นนะคะตอนนี้ก็เลยจะขอพี่ๆอาจจะถ่ายรูปกันสักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับเข้าที่แล้ว